ขายของแบบนี้ขายอีก 13 ปีก็ไม่มีวันรวย คือการลงทุนในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้ และให้คนอื่นขายให้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณอาจจะมีเพื่อนหรือใครก็ตามที่ชักชวนคุณอะ ให้คุณมาลงทุนกับเขาและเขาขายให้ คุณอย่าไปลงทุนนะครับ เพราะคุณเองยังไม่รู้เลยว่าสินค้ามันคืออะไร คุณได้กำไรเท่าไหร่ และต้นทุนต้องใช้เท่าไหร่จริงๆ ต้นทุนจริงๆอ่ะเขาไม่บอกคุณหรอก แต่ถ้าวันนี้ครับ เป็นไปได้ไหมล่ะ ที่คุณสามารถลงทุนในความรู้เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่คุณจะขาย แล้วคุณก็ขายด้วยตัวคุณเอง นั่นแหละครับ คุณจะรู้เลยครับว่าเป้าหมายหรือสิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้มันคืออะไร เห็นไหมครับ ว่าความแตกต่างอ่ะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และถ้าวันนี้นะครับ คุณสนใจนะครับ ที่จะสร้างทักษะและทำเงินได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วมีกำไรด้วยตัวคุณเอง เรามาเจอกันครับในคอร์สขายของออนไลน์ให้เป็นนักขายอันดับหนึ่ง วานจะช่วยให้คุณนะครับหาสินค้ามาขายด้วยตัวคุณเอง เอาความรู้ความสามารถที่คุณมีมาผลิตเป็นการขาย และที่สำคัญนะครับ คุณจะรู้เลยครับว่าคุณได้กำไรจากสิ่งที่คุณทำมันทุกวันเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ นี่แหละครับ ดีไหม ยังไม่พอครับ วานจะสอนเกี่ยวกับวิธีการปิดการขาย ให้คุณขายอะไรก็ขายได้ ดีไหมครับ ถ้าสนใจนะครับทักมาขอรายละเอียดได้ที่ LINE @SIKRULEWAN ครูเลวานสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ